สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับพบ
พบกันเช่นเคยนะครับผม
ค่ะ
กับพวกเราสองคนนะฮะในคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์นะครับ เวลาสบายๆแบบนี้ฮะตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 โมงครึ่งนะฮะพูดมาทุกวันนี้จำเวลาไม่ได้สักทีเลยคุณปูน <laughs> วันนี้เช่นเคยครับผมเรามีข่าวบันเทิงนะครับที่เกิดขึ้นในแวดวงบันเทิงบ้านเราและก็ต่างประเทศมาอัปเดตแล้วก็มาฝากกันเช่นเคยครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถนะครับรับชมพวกเราได้ผ่านทางหน้าจอ Facebook Live นะครับรวมไปถึงทาง YouTube Live คมชัดลึกด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณปูนมาแบบเงียบๆนะ
ค่ะ
อากาศที่บ้านเป็นไงบ้างคุณปูนฝนตกหรือเปล่าครับผม
ฝนตกค่ะคุณผู้ชมที่นี่ก็ฝนตกตกทั่วฟ้าเนาะวันนี้
เออ ใช่
ค่ะเรามาดูข่าวบันเทิงกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรามีข่าวบ้างเนาะ
ครับ อ่ะ
ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะก็เป็นข่าวของอัปเดตอาการน้าค่อมนะคะปอดไตอักเสบก็ต้องเฝ้าระวังนะคะส่วนข่าวต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวกระแตอาสยามนะคะก็บริจาค 100,000 บาทช่วยผู้ป่วยโควิดค่ะข่าวต่อไปเป็นอะไรคะคุณฟี
ครับ ฮะ ข่าวต่อไปต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของคนในวงการบันเทิงครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการช่วย การแพทย์นะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับคนที่เขาเรียกว่าได้รับภาระและก็ได้รับผ่าวิกฤตนะฮะโควิด -19 ตรงนี้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณแท็กนะครับคุณแท็กพระรันยูนะครับที่ออกมา ฝากถึงผู้ใหญ่นะฮะเกี่ยวกับการช่วยลดค่าน้ำค่าไฟให้กับประชาชนด้วยถือว่าเป็นกระบอกเสียงด้วยนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมานะคะคุณอาร์ตนะคะ
ครับ
อาร์ตพสุดนะคะก็ออกมาเล่าเรื่องราวเอฟเฟกต์ค่ะหลังจากได้ฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะก็บอกคุณผู้ชมว่าเป็นอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็อย่าดราม่ากันสำหรับเรื่องนี้ นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องครับผม
ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้กับสาวอแมนด้านะครับที่ไปชิงมงกุฎมิสยูนิเวิร์สนะครับต้องบอกว่าการประกวดในปีนี้เนี่ยถูกเลื่อนอีกแล้วใช่ไหมคุณปูน
ใช่จ้า
นะก็กำลังเตรียมตัวเดินทางไปแล้วแต่ก่อนเดินทางไปเนี่ยก็ไปตรวจโควิดเรียบร้อยเป็นยังไงเดี๋ยวผลมาดูกันนะครับส่วนวันนี้เนี่ยจะทิ้งท้ายกันเรื่องของคุณแพท
ค่ะ
พาวเวอร์แพทนะฮะที่ออกมาเคลียร์ดราม่าเรื่องน้องเรซซิ่งเรียกว่าพ่อนั่นเอง ถือว่าแต่ละข่าวก็นะฮะแซ่บๆทั้งนั้นเลยไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันดีกว่ายังคงอัปเดตเรื่องราวของโควิด -19 ใช่ไหมครับคุณปูนครับ
ใช่ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะเมื่อวานเลยนะคะ
ฮะ
ทางด้านลูกสาวของน้าค่อมนะคะคุณไอซ์เนี่ยก็ออกมาอัปเดตอาการนะคะ
ครับ
ว่าเนี้ยอาการของคุณพ่อเนี่ยดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า ยังมีเรื่องราวของปอดและไตอยู่นะคะเพราะว่ามันมีอักเสบอยู่แล้วก็ค่าเหลืองในตับสูงทั้งนี้นะคะก็ยังได้แจ้งข่าวผลตรวจโควิด
ครับ
-19 ของคนในบ้านพบว่าน้องสะใภ้แล้วก็หลานชายวัย1 ขวบเนี่ยก็ติดเชื้อโควิด -19 เช่นกันค่ะก็ คงอยู่นะคะในอาการป่วยของน้าค่อมค่ะนี่ค่ะคุณไอซ์นะคะก็ได้โพสต์ลงใน Instagram ก็แจ้งว่า
ครับ
กักตัวเมื่อไหร่ตรวจหาเชื้อพบเมื่อไหร่นะคะแล้วก็
อืม
แจ้งทำลายในคนในบ้านว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครเนี่ยพบเชื้อบ้างแล้วก็ไม่พบเชื้อบ้างนะคะทั้งนี้ค่ะคือไอซ์เนี่ยก็
ครับ
อัปเดตนะคะอาการของน้าค่อมแล้วก็อาการของคุณแม่ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ อืม อืม
คือคุณหมอเนี่ยยังบอกว่าอาการยังทรงตัวปอดและไตมีค่าอักเสบเยอะอยู่ทำการไตกรองของเสียออกตลอด
อา
24 ชั่วโมงนะคะค่าความดันออกซิเจนในเลือดดีขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่น่าวางใจวัดค่าเหลืองในตับเนี่ยสูงกว่าคนในปกติมากอยู่ในขั้นเฝ้าระวังเพิ่มเติมนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
ส่วนระบบหัวใจทำงานไม่ปกติก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกันค่ะทางด้านคุณแม่เอนะคะอาการปกติค่ะแต่พบฝ้าจุดเล็กๆในปอดตอนนี้นะคะคุณหมอก็ให้ยาที่จำเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนคนในบ้านนะคะก็ยัง
อืม อืม ครับ
คงเป็นเหมือนกับว่า
กักตัวอยู่
ก็ยังกักตัวใช่
เออๆ
เพราะว่า
ก็เป็นกำลังใจให้กับบ้านหลังนี้ด้วยเหมือนกับล่าสุดเหมือนกับคุณไอซ์เนี่ยจะออกไปเขาเรียกว่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้คุณพ่อเนี่ยหายจากการป่วยไวๆถูกใช่ไหมครับคุณปูน
ก็ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่า
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะฮะให้กับน้าค่อมและก็คนที่เขาเรียกว่าเผชิญกับโรคโควิด-19 อยู่ซึ่งนอกจากน้าค่อมแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีคนบันเทิงฝั่ง GMM Grammy อย่าง หนุ่มเตตะวันเนี่ยครับผมก็ติดโควิด-19 เหมือนกันนะฮะกลุ่มนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของคุณอ๊อฟจุมพลที่เป็นเพื่อนศิลปินที่ออกมาประกาศก่อนหน้านี้แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยทางต้นสังกัดแกรมมี่เองก็เพิ่งจะออกมาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้เห็นกันว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงการตรวจพบเนี่ยหนุ่มเตได้เจอใครมาบ้างก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเขาเรียกว่าคนที่ติดโควิด-19 ด้วยและก็คนที่เขาเรียกว่าต้องใช้ชีวิตอยู่และก็สุ่มเสี่ยงด้วยนะฮะก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปครับผม